สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนธันวาคมนี้ หรือในเดือนนี้ก่อนสิ้นปี 2566 การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพิฆเนศบอกลูกทีค่ะ ว่าการเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้คะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม กดหัวใจ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ไพ่ใบแรกขึ้นคำว่า ความงดงาม คุณจะรู้สึก งดงามมากขึ้น หรือคุณจะดูหล่อสวยมากขึ้นก็ได้นะคะ แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็น คุณหล่อสวยขึ้นก็ได้ คือชีวิตคุณจะ งดงามสวยงาม หรือบางคนอาจจะได้ ออกไปชมธรรมชาติ หรือมองเห็นอะไรก็รู้สึกเป็นสิ่งสวยงามไปหมดที่คุณสัมผัสได้ แล้วอะไรอีกคะ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะในเดือนนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณ ใบที่สอง คือ การพูดจาของคุณ ที่แบบเป็นคนที่แบบ คุณจะได้รับคำพูด บางอย่าง หรืออาจจะมีใครสื่อสารตรงมาหาคุณก็ได้ ที่เขาจะ พูด ซื่อตรงกับหัวใจของคุณที่คุณอยากจะรู้ก็ได้ คือคุณจะได้รู้คำตอบบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลัง จะบอกกับคุณก็ได้นะคะ หรือคุณอยากรู้คำตอบอะไรคุณจะได้รับรู้สิ่งนั้นก็ได้ ที่ทุกอย่างเขากำลังจะ ตรงหรือว่ามุ่งหน้ามาหาคุณก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรัก แล้วอะไรคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ คุณจะถูกเติมเต็ม ในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ แม่หมอคิดว่าคุณจะถูกความรัก ถูกเติมเต็ม เหมือนเขาจะ มีบางสิ่งบางอย่างมาให้กับคุณด้วยก็ได้ แม่หมอคิดว่าคุณนั้นน่ะ ถูกด้ายแดงผูกมัดกันเอาไว้แล้ว ที่แม่หมอสัมผัสได้ ทุกอย่างถ้าคุณขาดหายเกี่ยวกับเรื่องของความรัก จะมีคนมาเติมเต็มในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ คือสิ่งไหนที่คุณขาดหายทุกอย่างคุณจะถูกเติมเต็มกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ที่คุณรู้สึกสัมผัสว่าคุณสูญเสียอะไรไป คุณจะได้กลับมา แล้วอะไรอีกคะ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีก สัญญาณแห่งอนาคตที่ดีที่สดใสสวยงาม คุณจะมองเห็นอนาคตของตัวเองแล้ว คืออนาคตของคุณ มันจะเป็นอะไรที่แบบมั่นคงแล้ว เป็นสัญญาณอนาคตที่ดีที่คุณจะได้รับอย่างแน่นอน ถึงแม้มันจะดูช่วงนี้มันอาจจะดูแบบไกลในความรู้สึกของคุณอยู่บ้าง แต่มันก็เป็นสัญญาณที่ดี ที่คุณจะมีอนาคตที่ดีที่มั่นคง เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณจะถูกเติมเต็มก่อนสิ้นปีนี้ก็ได้นะคะ ทุกอย่างมันเหมือนว่าค่อยๆเติมเต็มอย่างช้าๆ แต่สุดท้ายมันก็จะแบบเต็มที่ แล้วอะไรคะ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ความมั่นคงในหน้าที่การงาน การเงิน หรืออะไรก็ตามที่คุณเคยคิดเคยหวังเอาไว้ ความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ไม่ว่าจะร่างกายจิตใจ จิตวิญญาณของคุณจะรู้สึกมั่นคงมากขึ้น คุณจะไม่ค่อยรู้สึกหวั่นไหวกับสิ่งใดที่เข้ามากระทบคุณก็ได้ เพราะคุณรู้ถึงสัญญาณที่มันจะบอกล่วงหน้ากับคุณก็ได้ ว่าอนาคตของคุณจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นอะไรที่มั่นคงแล้ว แล้วอะไรคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะลำดับความสำคัญเหมือนคุณจะต้องเรียงลำดับความสำคัญของตัวเองของชีวิตของตัวเองด้วยนะคะ ว่าอันไหนที่มันจะต้องทำต้องจัดการจัดระเบียบในชีวิตของตัวเอง ก็เหมือนคิดแบบไตร่ตรองวางแผนให้รอบคอบก่อนที่จะลงมือทำอะไร <coughs> แม่หมอคิดว่ามันจะเป็นความสดใสงดงามอย่างแน่นอน ขอให้คุณแบบซื่อตรงแต่กับหัวใจของตัวเองด้วย แล้วอะไรอีกคะ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ คุณจะถูกโอบกอดด้วยความรัก คนรัก หรือความรักของคุณกำลังจะหล่อเลี้ยงด้วยสายใย หรือว่ามิตรภาพที่เกิดจากมิตรภาพ จะก่อเกิดเป็นความรัก ความผูกพัน แม่หมอคิดว่า หรือ ว่า คุณนั้นจะมีคนมาแบบ หล่อเลี้ยง support ในตัวคุณ แล้วเขาอาจจะมีความเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้ ที่คุณจะถูก support เหมือนความรักของคุณอาจจะถูกแบบหล่อเลี้ยงด้วยสายใยมิตรภาพ มีความเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ คุณจะถูกโอบกอดแล้วนะคะ แล้วอะไรอีกคะ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ ก็คือคุณจะรู้สึกผ่อนคลายในชีวิตของตัวเองแล้ว เหมือนอะไรที่ มัน เคลือบงำครอบงำคุณเอาไว้ ทุกอย่างมันจะถูกผ่อนคลายออก เหมือนคุณจะต้อง ที่เคยสะสมพลังงานที่มันลบ คุณก็ผลักออกบ้างนะคะ ก็คืออย่าเก็บงำเอาไว้ ก็คือ ปล่อยออกมาบ้าง ชีวิตคุณจะได้ผ่อนคลาย จะได้ ไปพักผ่อนท่องเที่ยวไปชม เดือนชมดาวด้วยกันกับคู่รักของคุณก็ได้นะคะ คือชีวิตของคุณจะรู้สึกผ่อนคลายสบายๆมากขึ้น เหมือนคล่องตัวมากขึ้น แม่หมอคิดว่า แล้วอะไรอีกคะ การแสดงออกแบบเด็กๆ ก็คือว่าคุณจะรู้สึกเหมือน กลับมาอยากเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ก็คือแบบอยาก สนุกสนานกับชีวิต หรือ คุณคิดอยากจะทำอะไร ก็ให้แสดงออกไปอย่างนั้น คุณรู้สึกอะไรก็ ให้แสดงออกไปแบบนั้น แม่หมอคิดว่า บางครั้งเราก็อาจจะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว เหมือนชีวิตของคุณจะดูแบบ ร่าเริงสดใส มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว หรืออาจจะมีเด็กมาชอบคุณก็ได้นะคะ แล้วอะไรอีกคะ แล้วเขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยรู้สึกรู้สาในความรักสักเท่าไหร่แม่หมอคิดว่า แล้วอะไรอีกคะ คุณจะถูกโอบกอดจริงๆด้วยเนี่ยโอบกอดด้วยอุ่นไอรัก คุณจะถูกคนรักโอบกอดแล้วนะคะ หรือว่าคุณนั้นถูก บางคนถ้าแบบไม่มีคนรักคุณก็จะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านโอบกอดคุณเอาไว้ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ คุณอย่าแบบ ไปคิดมากบางสิ่งบางอย่าง มันจะถูก เคลียร์ออกไปอย่างทีละนิด แล้วอะไรอีกคะ การเปลี่ยนแปลงใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกในเดือนนี้คะ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีก การเสริมอำนาจวาสนา คุณจะต้องเสริมอำนาจวาสนาบารมีของคุณด้วยการ นั่งสมาธิ หรือส่งกระแสจิตออกไป ให้กับ จักรวาลส่งพลังงานที่ดีๆออกไปเพื่อดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามา แม่หมอคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการที่แบบคุณจะต้อง ทำบุญทำทานหรือว่าทำความดีเพื่อเสริมบุญบารมีของคุณให้มันอยู่ในจุดที่สูงเหมือนคุณ เสริมพลังอำนาจวาสนาให้กับตัวเอง หรือคุณจะถูก เติมเต็มและคุณจะมีพลังอำนาจวาสนามากขึ้น คุณจะกลับมามี อำนาจในตัวเองในกำมือ อีกครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วอะไรอีกคะการเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของคุณกำลังจะออกดอกออกผลให้คุณเก็บเกี่ยว ได้รับประทานชีวิตของคุณ กำลังเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูในสิ่งที่คุณเคยคิดเคยหวังเคยวางแผนเอาไว้ แล้วการเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะขอ5ใบนะคะ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ ข้อมูลเชิงลึกที่คุณอาจจะเคย ศึกษามานาน ถ้าคุณคิดว่า คุณศึกษามานานพอสมควรแล้วทุกอย่าง อยากให้คุณแบบ ปล่อยออกมาคือว่าคิดแล้วก็ลงมือทำได้เลย เพราะว่าคุณนั้นมีข้อมูล ที่ดีที่ลึกซึ้งแล้วเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว จากข้อมูลหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณสะสมมา มากพอสมควรแล้ว แล้วอะไรอีกคะ ขอให้คุณคิดเชิงบวกเข้าไว้คุณจะได้ดึงดูด ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหรือว่าคุณจะได้ดึงดูดคู่รักคู่แท้ของคุณเข้ามาก็ได้คุณมีพลังงาน หยินและหยาง ที่คุณจะต้องเป็นอะไรที่ผสมผสานกันให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้ เหมือนคุณจะต้อง คิดในเชิงบวกเข้าไว้ แล้วก็ส่งพลังงานที่ดีๆที่บวกๆออกมา แล้วอะไรอีกคะ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในเดือนนี้ การตัดสินใจ คือคุณจะตัดสินใจได้เด็ดขาดมากขึ้นก็ได้ คุณจะสามารถที่จะตัดสินใจทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองที่คุณคิดว่า คุณสามารถตัดสินใจได้เลย เพราะว่าข้อมูลที่คุณสะสมมา มันถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจได้แล้วว่าคุณจะทำอะไร ว่าคุณนั้นคิดแบบไหน ทุกอย่างมันจะได้สิ่งที่ดีๆกลับมา เหมือนถ้าคุณคิดเชิงบวกคุณก็จะได้แต่บวกๆเข้ามา แต่ถ้าคุณคิดเชิงลบ คุณก็จะได้แต่สิ่งที่ลบๆเข้ามาเช่นกัน มันอยู่ที่พลังงานความคิดที่คุณนั้นจะต้องส่งออกไป มันจะต้องเป็นพลังงานที่บวกเท่านั้นนะคะ แล้วอะไรอีกคะ ความเข้าใจ แม่หมอคิดว่าคุณจะได้ปรับความเข้าใจกับคนรักของคุณ หรือคุณจะได้เข้าใจในชีวิตของตัวเองมากขึ้น หรือคุณมองเห็นตัวเองมากขึ้น มองเห็นอนาคตของตัวเองมากขึ้นก็ได้ หรือถ้าคุณนั้นมีปัญหากัน คุณก็จะได้ปรับความเข้าใจกัน ที่เขากำลังตัดสินใจที่จะมาปรับความเข้าใจกับคุณก็ได้ แล้วใบสุดท้าย การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณคะใบสุดท้ายคืออะไรคะ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นก็คือ การป้องกัน แม่หมอคิดว่า ชีวิตคุณตอนนี้ คุณอาจจะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ป้องกันเอาไว้ก็ได้ แล้วแม่หมอก็อยากให้คุณคิดว่าคุณนั้นไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว คุณนั้นมีแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ แต่คุณนี่จะต้องคิดในเชิงบวกเข้าไว้ อันไหนที่ไม่ได้เข้ามาก็แปลว่ามันไม่คู่ควรเหมาะสมหรือมันจะเป็นอะไรที่แบบที่มันไม่ดี มันจะออกไปจากชีวิตของคุณ เขาจะแบบจะสะท้อนออกไป ก็คือคุณนั้นถูกปกป้องอยู่ตอนนี้ แต่คุณจะต้องคิดดีคิดบวก เพราะชีวิตของคุณกำลังจะเจออะไรที่สดใสสวยงามแล้ว คุณจะถูกโอบกอดไปด้วยอุ่นไอรักจากคนรักจากครอบครัว หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ ขอให้คุณแบบคิดบวกเข้าไว้ อนาคตของคุณกำลังจะสว่างสดใส ความเจริญของคุณก็เจริญงอกงามออกดอกออกผลแล้ว คุณจะมีอำนาจวาสนา คุณจะมีบารมีมากขึ้น มันก็อยู่ที่คุณนั้นแบบต้องเข้าใจในธรรมชาติทุกอย่าง คิดซะว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามที่มันเกิดขึ้นแล้วก็คือมันจะเป็นอะไรที่ดีงามเสมอ ให้คุณนั้นผ่อนคลายกับชีวิตบ้างทำตัวเหมือนเป็นเด็กบ้าง ไม่ต้องไปแบบเฟกอะไรมากเกินไป ใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณต้องการ แล้วคุณนั้น ก็จะได้ปรับความเข้าใจกับคนรักของคุณ ที่เขากำลังตัดสินใจ ที่จะเข้ามา บอกความรู้สึกให้กับคุณได้รับรู้ คุณจะถูกปกป้องแล้วแม่หมอคิดว่าชีวิตคุณกำลังจะสดใสสวยงาม หรือคุณจะดูดีสวยงามมากขึ้น หรือบางคนก็อาจจะได้ไปทำสวยทำงาม อย่างที่คุณเคยคิดเอาไว้ก็ได้ นี่ก็จะเป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วก็ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ